สวัสดีค่ะ เช้าวันศุกร์นะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์กับ101สะใภ้ USA in truck นะคะ ตอนนี้ก็7 โมงแล้วนะคะ พากันขับรถไป ไปอาบน้ำเด้บัดนี้ปั๊มน้ำมัน คืนพากันจอดรถอยู่หม้องจอดรถเนาะค่ะ หม้องพักรถว่าซั้น นี่แหละค่ะยามมื้อเช้าตื่นมากินกาแฟแล้ว ไปปั๊มน้ำมัน อาบน้ำอาบท่าเตรียมเดินทางไปส่งของนะคะ 7 โมงยังมืดอยู่เลยค่ะนี่บ่ทันได้แจ้งเลยนี่ ชมบรรยากาศยามเช้าไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ฮอดแล้วเนาะค่ะ พู้นหม้องอาบน้ำค่ะอยู่ทางพู้น เห็นลิบๆ เด็กพ่อใหญ่กลับรถมาแล้วเนาะค่ะ ว่างหั้นเราเห็นลิบๆอยู่ไกลๆเนาะ Pilot ว่าซั้น นี่ล่ะค่ะ เอาประมาณนี้เนาะจ้ะ รถบรรทุกก็หลายค่ะอยู่นี่ อยู่อเมริกา คนขับรถบรรทุกหลาย หาหม้องจอดก่อนเด้อค่ะ
Oh my God, you get me too much new clothes.
<laughs> Not me, all of that one for you, honey. ฮอดแล้วค่ะสิลงไปอาบน้ำได้บัดทีนี้ ใส่เสื้อคลุม ใส่กระเป๋าอุปกรณ์คนละใบ
My hoodie?
เป็นไง ใส่เกิบก่อนนะคะ วันนี้ขอเสนอคำว่าเกิบ เอา your hoodie honey. You're welcome. ใส่รองเท้าไปอาบน้ำกันเด้อค่ะบัดทีนี้เด้อ คำว่าเกิบว่าติ <laughs> เกิบคือรองเท้านะคะ เกิบภาษาอีสานเนาะค่ะ บ้านแม่ติ๊กเอิ้นเกิบว่าซั่น ใส่เกิบก่อนนะคะ ใส่รองเท้าค่ะ แล้วก็จะไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวสิมาเม้าท์มอยต่อนะคะ ใส่รองเท้ากันค่ะ เดี๋ยวสิว่าเว้าบ่สุภาพเนาะ เกิบบัดนี้แหม ใส่รองเท้านี่แหละจ้ะ ไปอาบน้ำก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ค่ะ แป๊บหนึ่งจ้า ไปจ้ะ คือจั่งได้ถือเองเด้กระเป๋าน่ะ บ่ได้ถือเองดอกค่ะ พ่อใหญ่ถือ <laughs> หนัก อุปกรณ์อาบน้ำ สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วจ้า ขึ้นมาเทิงรถแล้วเด้บัดนี้ บัดนี้ก็สิไปทำงาน เฮ้ย เจ้าของบ่ได้ทำดอก พ่อใหญ่ทำ <laughs> สิไปก็สิเฮ็ดอาหารเช้าให้พ่อใหญ่นะคะ แล้วไปส่งของ อาบน้ำแล้วแล้ว นี่เบิ่งข้างทางเนาะค่ะ เบิ่งวิว ถนนบ้านเพิ่นก็กว้างกว้างดอก นะ อันรถบ้านอยู่ฝั่งทางพุ้นแหมค่ะ อันพวกแคมปิ้งแหม เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวจ้า ชีวิตของแม่ติ๊กสาวร้อยเอ็ด 101 สะใภ้ USA in truck นะคะ ฝากเบิ่งแหน่เด้อค่ะ มาพ้อกันใหม่นะคะ รอบหน้า สวัสดีค่ะ